สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหุ้นจากที่พี่ๆ FC Comment เข้ามากันนะครับ วันนี้มีประมาณ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลย Master Cool ครับ ตัว Master Cool เนี่ยภาพใหญ่ เราเห็นชัดเจนครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในโซนขาลงแล้วก็ โซนนี้เป็นโซนที่เขา sideway ออกด้านข้างแล้ว ทีนี้เรามาลองวัดอัตราการลงของเขานิดนึงครับว่าจากอดีตเนี่ยเขาลงมา ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อัตราการลงของเขา เขาลงมาแล้วเนี่ย 94% ครับ ถือว่าลึกนะครับ ถือว่าลงมาเยอะมาก แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ของผมแล้วก็คือผมชอบให้มันต่ำกว่าประมาณ 70% ลงมา เนื่องจากตัวเนี้ย Market Cap แล้วนะครับ มันต่ำกว่า 1,000 อยู่แล้ว จริงๆอ่ะต่ำกว่า 5,000 เราสังเกตดู volume อ่ะมันจะดูไม่ยาก ผมมองว่าโซนตรงนี้นะครับ เป็นโซนที่ราคา volume ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับ โซนตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้คล้ายๆกับโซนตรงนี้นะครับ ที่ volume มันค่อนข้างที่จะบางๆ ตรงนี้ volume ค่อนข้างที่จะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แนวรับแนวต้านกันครับ ผมอยากจะดูตั้งแต่ต้นเลยเนาะตั้งแต่เขาเข้าตลาดมาเลย ตีครั้งเดียวก็ได้ครับ เราใช้ไฮตรงนี้เลยที่ประมาณ2.30 บาทนะครับ แล้วก็ใช้โลจุดนี้ครับ ที่แท่งนี้เลย อยู่ที่ 63 สตางค์ครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ ประมาณตรงนี้ชัดๆนะครับ เราไปย้อนดูในอดีตของเขาก่อนว่าเขาเล่นกันตามฟีโบไหม เนี่ยครับพอถึงโซนที่มีเส้นนัยยะก็จะมาย่ำๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ไม่ถึง200นะไม่ถึงเส้นนัยยะ200แต่เกือบถึง แต่เวลาเขาลงมาเนี่ยเขาลงชัดเจนครับพอถึงเส้นนัยยะเนี่ย เส้นนัยยะเรา 38.2 เนี่ยเด้งกลับเลย แล้วก็ ทำหลุดลงมาตรงนี้นะครับ โอกาสเกิดขึ้น 90% เขาลงมาได้ที่เส้นนัยยะ 61.8 ตรงนี้แล้วก็ สายฟีโบเห็นนะครับ ตรงนี้เข้าไปได้ช็อตนี้1ช็อต เพราะโอกาส 90% ที่มีโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไป test จากนั้นเนี่ยย่ำครับ แล้วก็โทษครับหลุดมาแล้วก็ พยายามกลับไป test จากนั้นเนี่ย ทำหลุดเส้น100เลย แล้วปัจจุบันเนี่ยเกาะอยู่เส้นเนี้ย แถวราคาเส้นนัยยะ100เนี่ย ที่ราคาประมาณ63 สตางค์ โซนนี้เนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยหลุดมาอยู่ที่ประมาณ39 สตางค์แล้ว เราไปดูกันครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยไอโซน ตรงเนี้ยราคาประมาณนี้เนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์กันนิดนึงครับ KOOL ครับ Master KOOL เขาดำเนินธุรกิจหลักนะครับโดยการจัดหาและจัดจำหน่ายให้เช่าผลิตภัณฑ์ทำความเย็นครับ และบริษัทของเขาเนี่ยยังดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับคือให้สินเชื่อบริหารสินทรัพย์และการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ และธุรกิจให้บริการรถเช่าองค์กร ทีนี้ไปดูในส่วนของงบการเงินกันครับ งบการเงินครับ ตอนนี้ไตรมาส 1นะครับ67สินทรัพย์รวมอยู่ที่ 2,100 ล้าน หนี้สินอยู่ที่ประมาณ600 ล้านผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับ หนี้สินน้อยกว่า สินทรัพย์แล้วก็ คือหนี้สินเนี่ย ไม่น้อย ไม่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ผมถือว่าค่อนข้างที่จะดี ส่วนของผู้ถือหุ้นครับปัจจุบันอยู่ที่ 1,400 ล้าน ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาทุกปีนะครับ รายได้รวมครับอยู่ที่228 ล้าน กำไรสุทธิ ไตรมาส 1นี้อยู่ที่ประมาณ32 ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap อยู่ที่ประมาณ964 ล้านเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่าเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ60 สตางค์เราซื้อปัจจุบันอยู่ที่39 สตางค์ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะถูกครับ ในงบการเงินตรงนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่มีปัญหานะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ ทีนี้ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของรายย่อยนะครับเปอร์เซ็นต์ free float ตรงนี้ จากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ 61% ผมเช็คในสตรีมมิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 45% ผมถือว่ายังมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมชอบให้ต่ำกว่า30ไปแล้วนะครับเกณฑ์ของผม ตรงนี้ผมยัง ตรงนี้ผมยังถือว่ายังเยอะอยู่นะครับสำหรับรายย่อยในหุ้นตัวนี้ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นรายใหญ่ครับเป็นในนามบุคคลนะครับถืออยู่ประมาณ 24% ตีสักเกือบ 25% นะครับตรงนี้ จากการดูกราฟครับดูกราฟแล้วก็ งบการเงิน ผมมองว่า ในความคิดของผมเนี่ย ผมยัง อาจจะชะลอการเข้าตัวนี้ไว้ก่อนครับในการสะสมนะครับเพราะว่าเนื่องจาก เรื่องของ เปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยที่ ยังคงเยอะอยู่นะครับคือยังมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ สตรีมมิ่งยังอยู่ที่เช็คมายังอยู่มา 45% ผมอาจจะสายสะสมอาจจะต้องรอก่อนนะครับตัวนี้ ส่วน ตัวนี้ผมมองว่า กรณีถ้าเกิดเล่นในเชิงของเทคนิคเนี่ย ตัวนี้ถ้ายืนอยู่เหนือเส้น100เนี่ยครับยืนอยู่เหนือราคา ประมาณ63บาทได้เนี่ยยืนอยู่เหนือราคา63บาทผมว่ามองว่าค่อนข้างที่จะสวยครับ แล้วก็เดี๋ยวไป แนวต้าน ถัดมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เส้นนัยยะ 61.8 ครับที่ราคาบาท27ตรงนี้นะครับ ตัวนี้สายสะสมอย่างผมอาจจะต้องรอก่อนครับ ตัวถัดมาครับ สิงห์เอสเตทครับ ตัวนี้เรามาดูในส่วนของภาพใหญ่กันครับ ภาพใหญ่นะ time frame มัน <coughs> เห็นชัดเจนครับว่า เป็นขาลงแล้วก็โซนตรงนี้ เขา sideway ออกด้านข้างแล้ว มีตรงนี้โซนในส่วนของตรงนี้นะครับที่ทำหลุด low ลงมาอีก เรามาลองเช็คอัตราการลงของเขานิดนึงครับ ว่าเขาลงจาก high ในอดีตมาเนี่ย ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถือว่าลงมาค่อนข้างลึกครับ เปอร์เซ็นต์การลงอยู่ที่ประมาณ 93% ผมมองว่าเกิน 70% ในเกณฑ์ของผมแล้ว น่าสนใจนะครับ เรามาลองดูในส่วนของแนวรับแนวต้านกันครับ ผมตีใน time frame มันนี่เลยนะครับ ผมใช้ high ตรงนี้นะครับโทษครับ ผมใช้ high ตรงนี้เลย ที่ราคา 11 บาท 70 สตางค์ครับ แล้วก็ผมใช้โลแรกเนี่ยที่เห็นเลยครับ อยู่ที่ประมาณ6บาท50ครับ ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับตัวนี้ เล่นตามแนวฟีโบค่อนข้างที่จะชัดเจนก็คือ เวลาลงมานะครับถึงเส้นนัยสำคัญเนี่ย มีการย่ำก่อนนะครับ ย่ำก่อนส่วนตรงนี้ถ้า ตี Fibo เห็นแม่นๆเนี่ยชัดเจนเนี่ยโซนตรงนี้ไม่น่าเข้านะครับเพราะว่าโอกาสเกิดขึ้น 90% แล้ว มีโอกาสเกิดขึ้นครับเขาลงมาได้ มันมีโอกาสทั้งลงแล้วก็ขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้ช่องตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้น 90% จากนั้นเนี่ยเขาย่ำครับพยายามย่ำอยู่แล้วก็ทำหลุดลงมา คือ test ตามเส้นนัยยะสำคัญเลยก็คือ test ที่เส้น200เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทำหลุดลงมาที่เส้น200พอหลุดลงมาแล้วมันก็ ไม่ค่อยสวยนะแต่ว่า ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ82สตางค์เดี๋ยวลองไปดูงบการเงินกันครับ ผมชอบที่ เวลามาแล้วมาย่ำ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 เนี่ยเราไม่ยอมหลุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสน เราไปดูกันครับข้อมูลหลักทรัพย์ว่า สิงห์เอสเตทเขาทำอะไรแต่ว่าหลายๆท่านดูจากชื่อก็ ค่อนข้างที่จะทราบอยู่แล้ว ก็คือเขาเกี่ยวกับการลงทุนใน อสังหาริมทรัพย์นะครับ ไปดูงบการเงินกันครับ สินทรัพย์รวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 75,000 ล้านนะครับ ตีสัก 76,000 ล้านน่าจะได้เนาะ ไตรมาส 1นะครับอันนี้ หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 52,000 ล้านผมให้ลบไว้ก่อนนะครับตรงนี้ผม เพราะว่า มันเกินครึ่งหนึ่งของ สินทรัพย์นะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 ล้าน ถ้า สังเกตนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยครับเพราะว่า เขาส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ รายได้รวมครับอยู่ที่ประมาณ โทษทีครับ 4,100 ล้านกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 62 ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 5,600 ล้านเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่าซื้อได้ราคาค่อนข้างที่จะถูกครับ ตัวนี้เป็นหุ้นต่ำบุ๊กแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.52 บาท แต่เราซื้อตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ย82 สตางค์ครับ วอลุ่มไม่ต้องพูดถึงครับมันดูยากเพราะว่า Market Cap มัน พอมันเกิน 5,000 ล้านแล้วเนี่ยบางทีมันดูวอลุ่ม โซนตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลำบาก ทีนี้ไปดูในส่วนของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ free float ตรงนี้นะครับ จากหน้าเว็บเนี่ยเราเห็นชัดเจนครับรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ประมาณ 34% ตีสัก 35% ก็ได้ ผมไปเช็คมาใน สตรีมมิ่งนะครับอยู่ที่ ประมาณ เดี๋ยวนะครับประมาณ 23% ผมมองว่ามัน ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสำหรับ รายย่อยที่อยู่ในหุ้นตัวนี้ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นรายใหญ่ครับ เป็นในนามบริษัทถืออยู่ประมาณ 35% นะครับ ถ้าดูจากกราฟ และงบการเงินนะครับ ดูจากกราฟและงบการเงิน ตัว ราคานะครับอยู่ในโซนนี้เป็นราคาโซนที่ถูกแล้ว แต่เนื่องจาก ตัวนี้เนี่ย ผมติดใจตรงที่ หนี้สินนะครับที่มันเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ตัวนี้ในความคิดของผมผมอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะครับตัวนี้เพราะว่า ผมเล็งเรื่องของหนี้สินนะครับ ที่มันเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ ในสายสะสมเนี่ยอาจจะต้องรอก่อน ส่วนสายถ้าเกิดว่า จะเป็นเชิงเทคนิคเนี่ยผมมองว่ายืนอยู่เหนือบาท30นะครับ มีลุ้นนะครับเพราะว่า เป้าถัดมาเนี่ย แนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เส้นระยะ 161.8 นะครับที่ราคา3.28 บาทตรงนี้เลย เอาต้านแรกก่อนครับที่ตอนนี้ที่บาท30นะครับยืนให้ได้ก่อนถ้ายืนได้น่าสนครับ แล้วก็ไปลุ้นที่3.28 บาทตรงนี้ต้านถัดไปนะครับ2ตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ ทั้งคูนะครับคูนะงบสวย แต่ว่า รายย่อยอยู่เยอะนะครับส่วนตัวเนี้ย ก็ถามว่าซื้อได้ถูกนะครับแต่ว่าผม ตัวนี้หนี้สินมันค่อนข้างที่จะ เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ผมยังมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะไป ไปดูตัวถัดมาครับ ไปดูตัวถัดมา Business Online ครับ ไปดูในภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ภาพใหญ่เดี๋ยวผมลองขยายดูเราคงจะไม่พูดถึงก้อนแรกนะครับ ซีกแรกฝั่งนี้เพราะว่าน่าจะ เขาน่าจะเป็นโซนที่เขา เล่นกันแล้วนะ เรามาดูโซนตรงนี้กันครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าเริ่มเป็นขาลงแล้วเดี๋ยวเราลองมาเช็คอัตราการลงของเขานิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การลงเขาจาก high สูงสุดเนี่ย ในอดีตเนี่ยลงมาถึง low ที่เราเห็นต่ำสุดตอนนี้ ในภาพใหญ่เนี่ยมันลงมาแค่ประมาณ 61% เอง ผมยังมองว่ามันลงมาค่อนข้างที่จะน้อยครับ ยังไม่ถึงเกณฑ์ของผมที่น่าจับตามอง ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็น แนวรับแนวต้านกันนะครับ ภาพใหญ่เนี่ยมันยังเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเรา ลองไป ดูใน time frame week กันก่อน ผมจะ ใช้ high ตรงนี้ครับ high ที่เราเห็นสูงสุดตรงนี้แหละ ที่ราคา 18 บาท 40 สตางค์นะครับ แล้วก็ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ใช้ low ของแท่งแรกเนี้ยเป็น low ก่อนหน้าตรงนี้นะในการตีหาแนวรับแนวต้านก็ใช้ Fibo แบบ retracement ครับ ที่ราคา 10เดี๋ยวนะฮะ 18 บาท 40 สตางค์ นะครับ แล้วใช้ low ตรงนี้ที่ 14 บาท 40 สตางค์ครับ ชัดเจนครับ เรามาดูอัตราการลง เรามาดูการลงของเขาครับ การลงตามเส้นนัยยะ พอลงมาตามเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยมีการย่ำนะครับ มีการย่ำ ตรงนี้โอกาสเกิดขึ้น 90% ไม่รอเลยครับ พอถึงเวลาปุ๊บทำลงเลย แล้วก็กลับไปย่ำ ที่ 138.2 ก่อน จากนั้นโอกาส 90% หลุดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ลงมา test ที่เส้น 200 แล้วก็พยายามย่ำอยู่ตามเส้นนัยยะสำคัญ คือไอ้เส้น Fibo เนี่ยมันก็ดีอย่างนะครับ ถ้าตีถูกเนี่ยก็คือเราจะเห็น แนวรับแนวต้านมันชัดเจนนะครับ ทีนี้พอไปถึง เขาก็ไปย่ำไปชนที่เส้นนัยยะ 161.8 นะครับ ตรงนี้ชนครั้งที่ 1 ชนครั้งที่ 2 ตัวนี้พยายามขึ้นไปไม่ถึง ชนครั้งที่ 3 ชนครั้งที่ 4 ไม่ผ่านหลุดนะครับ หลุดแล้วลงมาย่ำที่เส้น 200 ปัจจุบันเนี่ยราคา หลุดเส้น 261.8 มาอีกที่ราคา 8.40 บาทเนี่ยหลุดลงมาแล้ว ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 7.65 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้มันมีแต่หุ้นแบบ ที่ว่าหลุดเส้นนัยยะสำคัญมาตลอดเลย ถ้ายืนสวยๆนี่มัน น่าจะมีลุ้นนะครับ ไปดูงบการเงินกันครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์กันนิดนึงครับ Business Online นะครับเขาเป็น ผู้ให้บริการนะครับเดี๋ยวนะโทษนะเป็นผู้นำในการให้บริการข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ ทางธุรกิจนะครับที่ครอบคลุมในด้านโอกาสและความเสี่ยงในการทำธุรกิจ โดยให้บริการข้อมูลเชิงลึกนะครับผ่านซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันที่ทันสมัย แล้วก็เป็นผู้ออกแบบและพัฒนาโซลูชันนะครับสำหรับผู้ประกอบการและสถาบันการเงินนะครับ รวมถึงเป็นที่ปรึกษา ทางธุรกิจทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียนนะ ไปดูในส่วนของงบการเงินกันครับ งบไตรมาส 1นะครับ สินทรัพย์รวม อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้าน แล้วก็หนี้สินนะครับอยู่ที่ประมาณ380 ล้าน หนี้สินถือว่าค่อนข้างที่จะสวยครับคือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ 1,094 ล้าน ตัวนี้ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับสังเกตก็คือเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบ ถ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกปี รายได้รวมครับ อยู่ที่ประมาณ185ล้านกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ64ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,200 ล้านเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงครับ เนี่ยครับเป็นหุ้นไม่ต่ำบุ๊กด้วยแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท33เราซื้อตอนนี้ราคา7บาทนะครับ65ผมมองว่า ค่อนข้างที่จะแพงครับค่อนข้างที่จะแพง ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของรายย่อยเนี่ยจากหน้าเว็บอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยแล้วไปดูในส่วนที่เป็นสตรีมมิ่งยิ่งน่าตกใจครับอยู่ที่ประมาณ 13% ก็ถือว่ารายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยครับแล้วก็ รายใหญ่เนี่ยเป็นในนามบริษัทนะครับ เป็นในนามบริษัทถืออยู่ประมาณ 24% ตัวนี้ ด้วย ความที่ งบการเงินนะครับ ในส่วนของจุดที่1นะครับที่มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้1จุดนะครับที่ผมมองว่า ยังแพงจุดที่2ครับจุดที่3ผมมองว่าตัวนี้ สายสะสมคงอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะครับในความคิดของผมเนี่ยอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนแล้วก็ ส่วนถ้าเกิดว่าพี่ๆสายเทคนิคเนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปยืนเหนือ เส้นนัยยะ 260.8 ได้นะครับที่ราคา8บาท10 สตางค์ตรงเนี้ย ก็ถือว่ามีโอกาสครับที่เขาอาจจะขึ้นไปเทสแถวๆเส้น200นี่ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าผมยังมองว่าตอนนี้ เขาน่าจะย่ำอยู่แถวๆโซนนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะเลือกข้างต่อไป แต่โซนราคาตรงนี้ยังไงผมยังมองว่าแพงอยู่นะครับ ก็ผ่านไปครับ3ตัว ทีนี้ในส่วนของ มีพี่ๆบางท่านเขาถามเข้ามาเกี่ยวกับ เรื่องของเส้นฟีโบนะครับก็ลองไปดูใน EP ต้นๆก็ได้นะครับผมมีทำคลิปเอาไว้อยู่นะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ3ตัวก็ถ้ามีพี่ๆท่านไหนอยากให้ผมลองเอาตัวนั้นตัวนี้มาทำ นะครับคอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลให้นะครับแล้วก็จะ เอามาทำ นะครับไปทำเป็นการบ้านให้ดูกัน นะครับ ถ้าชอบนะครับหรือไม่ชอบยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับที่คอมเมนต์บางทีอาจจะ ไม่ถูกใจนะครับ ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ